มาชมคลิปกันต่อนะครับ วันนี้ก็ ล็อกกี้195นะครับของช่างเอกเจริญยนต์ครับ กำลังจะตักดินใส่ไปเที่ยวที่5นะครับ การวิ่งดินที่ เป็นโรงงานเหมานะครับ เดี๋ยวนี้งาน เหมาแต่ละที่เนี่ยต้องมีการตัดราคากันนะครับ ถ้าเราไม่เอาคนอื่นเขาก็เอานะครับเพราะว่างานรถมันเยอะนะครับทุกวันนี้ ก็ ทำให้พออยู่ได้นะครับกำไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รถ พอมีงานทำครับ แต่เราจะจอดแล้วก็ ไม่ได้อะไรครับเพราะว่างานช่วงนี้ก็ กำลังเร่งทำกันอยู่นะครับมันช่วงหน้าแล้งนะครับพอถึงเดือน เมษาเนี่ยฝนเริ่มตกงานก็จะหมดแล้วครับ วิ่งไม่เกินเดือนเมษานะครับ รถก็ต้องจอดนะครับ ระยะทำงาน มีเวลาทำงานอยู่ประมาณ4 เดือนนะครับ นี่อันนี้งานเที่ยวนะครับของรถช่างเอกกำลังออกไปนะครับ ไปก็ เป็น เดก้า205นะครับของรถของเหียเลี้ยงครับ ได้มาวิ่งงาน เหมาด้วยกันนะครับ กำลังถอยเข้าตักนะครับ ก็ขุดลงลึกเหมือนกันนะครับ ลึก5 เมตรกว่าครับ ตัก2 ชั้นนะ พื้นที่บริเวณขอบสระนะครับ ฮิตาชิ120นะครับก็ ภาพแมคโครก็อยู่ 80% นะครับ เมื่อวานก็ วิ่ง8 คันนะครับติดคิวทีละ4 คันครับเพราะว่าตักไม่ทันครับดิน หินมันแข็งครับตักยาก ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตาม คลิปต่อไปของพิกุลทอง ดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ